สื่อนี่ก็คือผัสสะนะครับ ผัสสะ จะต้องมีวิญญาณเป็นตัวรับรู้ ตัวรับรู้ก็คือวิญญาณก็คือผัสสะนั่นเองนะครับ วิญญาณ รับรู้เป็นกรรมเป็นเจตนาเป็นอารมณ์นะครับ นั่นก็คือผัสสะ เป็นตัวกำหนด ชะตาชีวิตหรือบันดาล ชะตาชีวิต ของบุคคลแต่ละบุคคลต่างหากนะครับ กิน นะครับ ก็คือผัสสะทางจมูก นะครับ หรือความมีชีวิตเกิดขึ้น ทางผัสสะทางจมูก นะครับ ซึ่ง อายตนะภายนอกนั่นก็คือ ลมออกซิเจนซึ่งอยู่นอกขันธ์ห้า นะครับและจะมี จมูก ก็คืออายตนะภายใน และมีวิญญาณไปรับรู้ ลมหายใจเข้าและออก วิญญาณก็คือ ผัสสะ เมื่อเราหายใจเข้า ลม ออกซิเจนซึ่งอยู่นอกขันธ์ห้า ก็กระทบ ที่ต้นรูจมูกนั่นก็คือผัสสะนะครับ ผัสสะกระทบอยู่ที่ต้นรูจมูกนั่นก็คือวิญญาณในการรับรู้ นะครับ หายใจเข้าผ่านหลอดลมไปที่ปอด นะครับ เอาออกซิเจน ไปฟอกเลือด ดำให้เป็นเลือดแดง และรับ คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจาก การฟอกเลือด หรือเกิดจากเมล็ดเลือดดำ กลายเป็นเมล็ดเลือดแดง ก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ จากปอดออกมาที่หลอดลม แล้วไปกระทบปลายรูจมูกทั้งสองข้างนี่ก็คือผัสสะนะครับ หรือการรับรู้ จากนั้นก็จางคาย ดับไม่เหลือ เมื่อพ้นปลายรูจมูกทั้งสองข้างอันนี้ก็คือผัสสะนะครับ ลมหายใจต่อไปก็เช่นเดียวกัน นะครับ ผัสสะเข้าก็คือหายใจเข้าก็คือผัสสะ ก็คือสมุทัยกฎการเวียนว่ายตายเกิด ก็เกิดขึ้นนะครับ หายใจออก ลมก็กระทบที่ปลายรูจมูก ก็คือการรับรู้ ว่าลมกระทบปลายรูจมูกแล้วออก ไปพ้นปลายรูจมูกนี่ก็คือผัสสะนะครับ จางคายดับไม่เหลือ นะครับ แห่งลมหายใจแล้วก็นิโรธ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีผัสสะแล้วก็คือดับ ตามพระสูตรนะครับ มโนเปรียบเหมือนสัตว์ นะครับ สัตว์ส่อง มาทางมโนเปรียบเหมือนแสงนะครับ ไม่ใช่มโนเปรียบเหมือนขอโทษทีนะครับ ที่เรา ได้ฟังมาบ่อยๆนะครับ ลมหายใจต่อไปก็เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติหรือ สัมมาสติข้อที่เจ็ดนะครับ เป็นการฝึก สติก็ ชี้มาที่สัตว์ สัตว์ ดูขันธ์ห้าหายใจเข้าและหายใจออก เป็นการฝึกให้ขันธ์ห้า แยกออกจากสัตว์ นะครับ ถ้าฝึกสำเร็จก็คือจุดสิ้นสุด